สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับท่านผู้ชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ ดูที่ลง ที่ลงกับที่เอาดินครับ วันนี้โหดกว่าเมื่อวานอีกครับ โหดกว่าเมื่อวานครับ ดูโหครับ มาแล้วครับ คิงโพดำดูครับกล้องหน้าดีกว่า กล้องหลังดีกว่าเนาะ โอ้คันนี้เป็น เท่าแก่ขับเองหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเจริญ เจริญหูเจริญตาหรือเปล่าครับ โอ้โหคันนี้เป็น โอ้ โอ้โห จัดเลยเจริญ เจริญเจริญ โอ้โหยกเลย ออกมาเลยป่ะเนี่ย ใส่เกียร์มาเลย โอ้โห เอาดำลงเอาดำลง รถไถคันใหญ่ครับ มันอุ่นใจตรงนี้เลยครับพี่น้องที่มีรถไถคันใหญ่นะครับ ทีมงานไหนที่มีรถไถคันใหญ่ๆนี่ จะอุ่นใจครับ เวลาติดนะครับ มีโอกาส ในการดึงก็ขึ้นง่ายนะครับในการ ดึงก็ขึ้นง่ายในการ ดันก็ขึ้นง่ายครับ โอ้ ไม่ต้องห่วงเลยครับ งานนี้ คนขับนี่ โหดๆกันทั้งนั้นครับ เรียกว่าใช้รถห้างครับใช้ให้คุ้มเลยครับทีมนี้ มีแต่รถห้างนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ นี่คิงโพดำครับ โอ้โหโอ้โห <laughs> ความมันที่ไร้ขีดจำกัดอีกแล้วครับพี่น้อง ความมันที่ไร้ขีดจำกัดอีกแล้ว เขาใช้กันอย่างนี้จริงๆนะครับผมทีมงานนี้ครับใช้รถนะ แบบนี้เลยครับผมก็คือ คล่องแคล่วว่องไวนะครับคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ เออ อย่างที่เห็นนะครับ คล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ <laughs> โหดมันฮาครับผม <laughs> ถามว่ามันเสียไหม มันพังไหม โอกาสที่จะพังนะครับผม มันก็สูสีนะครับผมก็สูสีที่ ถามว่า อายุการใช้งานมันนานไหม นะครับการใช้รถแบบนี้ครับ ที่จริงแล้วรถนี่เขาออกแบบมาให้เราใช้งานอยู่แล้วนะครับผม ออกแบบมาให้เราใช้งานอยู่แล้วแหละ นะครับ การใช้รถ ที่ แบบนี้นี่ ไม่ถือว่าเสียหายครับผม แต่การใช้รถที่ แบบ แบบไม่ระมัดระวังมากกว่าครับผมที่จะเสียหายไวนะครับผมที่จะเสียหายไว ก็คือ การที่ไม่ดูแลนะครับการที่ไม่ดูแล เวลา เออมันอธิบายยากครับพี่น้องบางทีมันก็อยู่ในที่ อยู่ในดุลพินิจของเราด้วยนะครับที่จะ คิดแยกแยะวิเคราะห์นะครับเวลาที่ ติดลมอย่างนี้ครับผม ติดลม ความระมัดระวังในการ ทำงานนะครับ ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ เอาดำลงอย่างน้อยเอาดำลงอย่างน้อย เอาดำลง ดำบ่ลงว่ะ โอ้ <laughs> สะพอแมนว่ะ
ยังเขาไปครับ
กินแล้วกินแล้ว มันพันลงป่ะ ดำเอสโซดำเอสโซ โอ้สิเกาะเกาะมันลงวันป่ะ เกาะดำลงมาดิ เอามันลงเราได้ไหม มันลงแล้ว มันลงแล้วเนี่ย บ่หาตะกอดอกเอารถไถมายูยูยูนี่ก็ลงแล้วนี่
ไปอยู่เสาย่านเสาครับผมเนี่ย
เอ๊ะ
ไม้เสา เสาพอดีครับ
เอารถเอาพันหนามามาจิ้มคนนี้เราดึงให้เลยขึ้นมันก็ขึ้นแล้วเนี่ย หนาเข้ามาเลยเอาหนาเข้ามา
จิ้มผ่านออกมาเลย โอ้ยโอ้ย เอาฝาไทยทุกคนไปแล้ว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 
นั่นละดึงขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝาไทยคนค่อยเฮ็ดยกขึ้นไปไว้ ฝาไทยทุกคน
เออขึ้นแล้วเท่านั้นพอแล้ว
เดี๋ยวพอพอพอ พอพอ
สวบโอ้โห เบรกดีป่ะนี่ตัวนี้ลง
นกต้องใช้เปลี่ยนนี้ครับ
เบรกดำมันดีตัวนี้ เอาดึงเลยวันนี้ดึงเลย ดึงขึ้นไปเลย โอ้โหไปเอาขี้ตมครับมาเท นี่ครับคือ งาน คืองานครับ ถ้าเจองานแบบนี้มันคือคือมันยากอยู่แล้วแหละนะ พี่น้องนะ โอ้เอาอันนี้ดึงเลยวะ โอ้โห <laughs> เอาคันนี้ดึงเลยครับ รถหนักครับดึงเลยครับ ดูครับดู ตึงยังน้อยครับตึงยังน้อย เบาๆครับเบาๆ โอ้ <laughs> เดี๋ยวมันหลุด สายหลุด มัดใหม่มัดใหม่ มันว่ามีมังกรติดเลยทั้งหลัง
พ่อถอยมาอีกพ่อถอยมาอีกมันนั่นเฮ็ดยาวโพดมันสิขาดใส่สองท่อ
เขาไปเห็นหูกว้าไว้ให้บ่ มันบ่มีหูกว้าบ่ เด้ โอ้ มาเบาๆเบาๆ อ้าว สบายสบายครับโอ้โห แรงจัด <laughs> เอารถหนักดึงเนี่ยมันขึ้นง่ายเนาะ กระตุกนิดเดียวขึ้นเลยครับ
พระเอกทีมงานครับ
ฮะ
พระเอกทีมงาน
<laughs> ไปเองเดี๋ยว ไปครับไป อ้าว คุณพ่อครับคุณพ่อครับ เท่าแก่ใหญ่ครับ พ่อกับลูกเนี่ยโหย <laughs> เราหยันลมเหมือนเว้ย